สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่รายวิชาห้องสมุดกับคุณครูนุ่นในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ นักเรียนคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะลูกคุณครูก็ได้สอนเด็กๆและพาเด็กๆไปทำความรู้จักคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานในหมวดของชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปักตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า และนอเนน และเราก็ได้เขียนคำยาก ทดสอบการเขียนคำยากเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูก แต่คุณครูนะคะก็ได้มอบหมายงานให้นะคะลูก ให้เด็กๆไปหาความหมายของคำในภาษาไทยมาใช่ไหมคะลูก เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยแบบฝึกหัดและไปเรียนทำความรู้จักการเขียนคำอ่านของคำในภาษาไทย วันนี้คุณครูนะคะก็ได้มีเกมสนุกๆมาให้พวกเรานะคะได้เล่นกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือถ่ายภาพปริศนานะคะสำนวนไทย ให้นักเรียนนะคะดูรูปภาพปริศนานะคะลูก แล้วให้เด็กๆทายนะคะว่าภาพนี้นะคะคือสำนวนอะไร โดยคุณครูจะให้เวลาพวกเราหนึ่งบทเพลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะลูก คำตอบของภาพภาพนี้นั่นก็คือ จับปูใส่กระด้ง จับปูใส่กระด้งนะคะ มีความหมายว่า การควบคุมให้อยู่นิ่งได้ยากค่ะ เหมือนกับเด็กๆใช่ไหมคะลูก เด็กๆอนุบาลนะคะ น้องๆหนูๆอนุบาล ถ้าคุณครูให้จับให้น้องๆหนูๆนะคะ มาเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กๆว่าสำเร็จไหมคะลูก ไม่สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ น้องๆเด็กๆอนุบาลจะต้องกระโดดโลดเต้นบ้างใช่ไหมคะ วิ่งไปทางซ้ายทีขวาทีบ้างนะคะ เปรียบเทียบเหมือนจับปูใส่กระด้งค่ะ นักเรียนคะ ภาพภาพแรกนักเรียนทายถูกไหมคะลูก ถ้าใครที่ทายถูกนะคะ นักเรียนเก่งมากมากเลยนะคะลูก สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังทายไม่ถูกไม่เป็นไรค่ะ มีข้อแก้ตัวนะคะ นั่นก็คือข้อที่สองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นอะไรในรูปภาพนะคะ ลูกเห็นอะไร พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ แล้วตรงกับสำนวนใดนะคะลูก ให้เด็กๆคิดพิจารณาได้เลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ คำตอบของภาพภาพนี้นั่นก็คือ ยกเมฆ ยกเมฆ ยกเมฆมีความหมายว่า กุเรื่องขึ้นมา คาดเดาเอาเองนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะนำสมุดรายวิชาห้องสมุดขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะลูกให้เด็กๆดูแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูได้มอบหมายงานให้ให้พวกเราได้ไปทำนะคะ นั่นก็คือจงหาความหมายของคำใช่ไหมคะลูก คุณครูให้เด็กๆไปหาความหมายของคำในภาษาไทยมาทั้งหมด สิบ คำใช่ไหมคะลูก เด็กๆคะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคำว่าชาปนกิจ ชาปนกิจหมายถึงการเผาศพนะคะ ข้อที่สองค่ะ เชอเอม เชอเอมมีความหมายว่าชะเอมค่ะ ข้อที่สามค่ะ ยัตติ ยัตติมีความหมายว่าคำประกาศให้สงฆ์ทราบเพื่อทำกิจร่วมกันนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ฎีกา ฎีกา มีความหมายว่าคำอธิบายขยายความนะคะ คำอธิบายขยายความ หรือมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ การยื่นฟ้องคดีต่อศาลฎีกานั่นเองนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เนนหน้าไฟ เนนหน้าไฟมีความหมายว่าสามเณรที่บวชเนื่องพิธีเผาศพค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ณรงค์ ณรงค์มีความหมายว่าการต่อสู้ ข้อต่อไปนะคะ เท่าหัวงู เท่าหัวงูมีความหมายว่าชายที่มีอายุมากแล้วล่อลวงหญิงสาวคราวลูก ข้อต่อไปค่ะ ถาปนา ถาปนามีความหมายว่าการแต่งตั้งค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ยาน ยานมีความหมายว่าปรีชาอย่างรู้ และข้อสิบข้อสุดท้าย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีความหมายว่าประเทศในเอเชียตะวันออกค่ะ นักเรียนคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปทำความรู้จักการเขียนคำอ่านนะคะลูก ซึ่งเด็กๆนะคะก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ป สอง ขึ้นมาป สาม ก็ยังได้เรียน มาพอมาป สี่ ก็ยังได้เรียนนักเรียนคะ การเขียนคำอ่านนะลูก ถ้าเด็กๆแม่นยำนะคะ คำคำนั้นนักเรียนจะอ่านได้ถูกต้องนะคะคำคำนั้นนักเรียนจะอ่านได้ถูกต้อง คำคำนั้นนักเรียนจะเขียนได้ถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดนะคะ นักเรียนจะรู้ว่าคำคำนี้มีกี่พยางค์นะคะลูก และอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรนะคะ เรามาดูค่ะ การเขียนคำอ่าน การเขียนคำอ่านนะคะ เป็นการเขียนคำเพื่ออ่านคำต่างๆ ให้ถูกต้องตามแบบแผนที่นิยมมาตั้งแต่โบราณค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูแนวทางการเขียนคำอ่านกันบ้างนะคะลูก แนวทางการเขียนคำอ่านนะคะ หนึ่ง พยัญชนะต้นที่มีเสียงเหมือนกันหลายตัวนะคะ ให้ใช้พยัญชนะต้นสามัญทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น คอควาย คอระฆังนะคะ เวลานักเรียนเขียนคำอ่านนะลูก ให้ใช้พยัญชนะตัวสามัญนั่นก็คือคอควายนะคะต่อไปสอเสือสอฤาษีสอศาลานะคะ ลูกสอเสือสอฤาษีสอศาลานะคะ ให้ใช้พยัญชนะตัวสามัญนั่นก็คือสอเสือนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โศก โศกอ่านว่าโศก เห็นไหมคะลูก โศกสระโอสอศาลากอไก่ใช่ไหมคะลูก แต่ถ้าเวลานักเรียนนะคะ จะนำมาเขียนเป็นคำอ่านนะคะ ให้เปลี่ยนนะคะ ให้ใช้พยัญชนะตัวสามัญนะคะ เปลี่ยนจากสอศาลานะคะ ให้เป็นสอเสือค่ะ ต่อไปค่ะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ให้เขียนคำอ่านโดยใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะลูก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา ให้เขียนคำอ่านโดยใช้ตัวสะกดตรงมาตราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำคำนี้อ่านว่าอะไรคะ บทบาทใช่ไหมคะ บทบาทอ่านว่าบทบาทใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ รูปภาพนะคะ รูปภาพอ่านว่ารูปภาพค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าบทบาทนะคะ บทบาทเวลาพวกเราเขียนนะคะ คำอ่านนะคะ บอใบไม้บอโอดอบทใช่ไหมคะ บออาดอบาทเห็นไหมคะลูก เราใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ นั่นก็คือมาตราแม่กดนั่นเองนะคะ ส่วนรูปภาพนะคะ รออู บอรูปนะคะ พออาบอภาพนะคะ รูปภาพ เราใช้มาตรานะคะ ตรงตามมาตรานั่นก็คือแม่กบค่ะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อที่สามค่ะ นั่นก็คือคำที่มีตัวการัน เมื่อเขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนตัวการัน ชัดเจนอยู่แล้วนะคะลูก คำที่มีตัวการันนะคะ เมื่อเขียนคำอ่านไม่ต้องเขียนตัวการันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พิมพ์ พิมพ์อ่านว่าพิมพ์ นักเรียนคะ คำว่าพิมพ์มีตัวอะไรการันเอ่ย มีพอพานการันใช่ไหมคะแต่เวลานักเรียนนะคะ เขียนคำอ่านนะลูก นักเรียนไม่ต้องเติมตัวการันนะคะ พออีมอพิมพ์ได้เลยนะคะ คำต่อไปค่ะ เสา เสานะคะ คำว่าเสา มีอะไรการันเอ่ย รอเรือการันใช่ไหมคะ เสานะคะ อ่านว่าเสา เห็นไหมคะลูก เวลาเขียนคำอ่านไม่ต้องเติมตัวการันนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ สำหรับแนวทางการเขียนคำอ่านในข้อที่สามนะคะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อที่สี่ค่ะ นั่นก็คือคำที่ต้องออกเสียงเป็นสระอะกึ่งเสียง ต้องเขียนสระอะในคำอ่าน ยกตัวอย่างเช่น ขนาด ขนาด คำที่ถูกต้องมีสระอะไหมคะลูก ไม่มีสระอะใช่ไหมคะ ออกเสียงเป็นสระอะกึ่งเสียงนะคะ แต่เวลาเขียนคำอ่าน นักเรียนจะต้องเติมนะคะ สระอะลงไปด้วยนะคะ ขนาดอ่านว่าขนาด ถนนอ่านว่าถนนเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ แนวทางการเขียนคำอ่านข้อที่ห้าแล้วนะคะ นั่นก็คือคำที่ใช้อักษรต่ำ แต่เมื่ออ่านออกเสียงสูง ต้องเขียนหอนำหน้าคำอ่านเพื่อให้เป็นเสียงสูง ยกตัวอย่างเช่น กำเนิด กำเนิดอ่านว่ากำเนิด นักเรียนคะ นักเรียนเห็นคำว่าเนิดไหมลูก เวลานะคะ เป็นคำนะคะ เป็นคำในภาษาไทยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีหอหีบนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนนะคะ นำไปเขียนเป็นคำอ่านนะคะ นักเรียนต้องเขียนหอนำไปด้วยนะคะ หอนอเออดอเนิดใช่ไหมคะลูก ต่อไปจะรวดอ่านว่าจะรวดนะคะ หอรออัวดอรวดเช่นกัน แต่ถ้าหากนักเรียนนะคะ ไม่เติมหอนะคะ ไม่เติมหอหีบนะคะ คำคำนี้จะอ่านเป็นรวดใช่ไหมคะลูก จะรวดมีไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ แปลกๆใช่ไหมคะลูก อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ต้องอ่านออกเสียงอำ เมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระอำนะคะ คำที่ต้องออกเสียงอำนะคะ เมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระอำ ยกตัวอย่างเช่น กำนะคะ กำก็ไก่รอหันมอม้านะคะแต่เวลานักเรียนนะคะเขียนเป็นคำอ่านนะลูกก็อำกำได้เลยนะคะง่ายไหมเอ่ยง่ายมากนะคะสำหรับหลักการวิธีการนี้นะคะต่อไปค่ะสำริดนะคะสำริดอ่านว่าสำริดเห็นไหมคะลูกสอเสือไม้หันอากาศมอม้านักเรียนอ่านเป็น อำใช่ไหมคะลูกเป็นสำใช่ไหมคะอ่าแต่เวลานักเรียนเขียนคำอ่านนะลูกให้ใช้สระอำได้เลยนะคะอ่านว่าสำริดง่ายไหมเอ่ย ต่อไปค่ะแนวทางการเขียนคำอ่านข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดแล้วนะคะนั่นก็คือคำที่ต้องอ่านออกเสียงไอนะคะคำที่ต้องอ่านออกเสียงไอเมื่อเขียนคำอ่านให้ใช้สระไอไม้มาลายค่ะไม่ว่าจะเป็นไอออ่างไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะอ่านออกเสียงไอหรือไม้ม้วนนะคะลูกแต่เวลานักเรียนเขียนคำอ่านนะคะให้ใช้สระไอไม้มาลายค่ะยกตัวอย่างเช่นชัยภูมิ ชัยภูมิอ่านว่าชัยภูมิเห็นไหมคะลูกต่อไปค่ะอาศัยอาศัยอ่านว่าอาศัยนะคะนี่ก็คือหลักการนะคะแนวทางการเขียนคำอ่านทั้งเจ็ดข้อนะคะลูก นักเรียนคะเมื่อนักเรียนนะคะรู้จักความหมายของการเขียนคำอ่านแล้วนะคะรู้จักแนวทางการเขียนคำอ่านแล้วต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการเขียนคำอ่านบ้างนะคะลูกหนึ่งนะคะเพื่อให้ทราบตัวสะกดเช่นบุญอ่านว่าบุญเห็นไหมคะลูกบุญอ่านว่าบุญนะคะตัวสะกดบ่งบอกว่าอยู่ในมาตราแม่กลนั่นเองนะคะบุญอยู่ในมาตราแม่กลนะคะต่อไปค่ะเพื่อทราบจำนวนพยางค์ของคำเช่นอดีตการอ่านว่าอดีตการนะคะเวลาพวกเรานะคะทำแบบทดสอบหรือคุณครูถามว่า พยางค์นะคะคำคำนี้มีกี่พยางค์เด็กๆก็สามารถตอบได้เลยนักเรียนคะอดีตการมีกี่พยางค์เอ่ย อดีตการนะคะเป็นคำที่มี สี่พยางค์ค่ะ นักเรียนคะก็จบไปแล้วนะคะลูกสำหรับเรื่องการเขียนคำอ่านของคำในภาษาไทยนะคะลูกก่อนจากกันในวันนี้นะคะให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะสิ่งที่คุณครูได้สอนไปวันนี้นะคะลูกสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะลูกครั้งหน้าคุณครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดการเขียนคำอ่านนั่นเองนะคะขอให้นักเรียนทุกๆคนรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองและที่สำคัญอย่าลืมนะคะเข้าไปทำแบบทดสอบประจำสัปดาห์ให้คุณครูด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ